ความหิวเป็นทุกข์ เรากินทุกวันมันก็ไม่อิ่มจริง กินตอนเช้าอิ่มตอนเช้าตอนสายหิว กินกลางวันอิ่มกลางวันก็พอบ่ายก็หิว ก็โดนความเราต้องกินอย่างนี้ทั้งชาติ จะเกิดมากี่ชาติก็ต้องกินแบบนี้ กินดีแสนดีขนาดไหนก็ตามร่างกายก็ป่วย ร่างกายก็แก่ ร่างกายก็ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจร่างกายต้องตาย ฉะนั้นจึงว่าการเกิดมีร่างกายไม่ใช่ของดี ร่างกายเกิดแล้วก็ดับ ข้อที่หนึ่งวิปัสสนาญาณข้อที่หนึ่งเกิดแล้วก็ดับเป็นที่สุด วิปัสสนาญาณข้อที่สองเห็นว่ามันดับมันเสื่อมไปทุกวันไอ้ตัวเสื่อมคือตัวดับ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวลดน้อยไปวันละหน่อยละหน่อยนี่ตัวดับ ในเมื่อมันลดไปแล้วมันดับไปแล้วเราเรียกคืนมาไม่ได้ วิปัสสนาญาณข้อที่สามเห็นว่าร่างกายเป็นของน่ากลัว กลัวอะไรรู้ไหมกลัวการเกิดเท่านี้ยังไม่พอ ในเมื่อเรามีร่างกายบรรดาแต่ผู้บริษัทสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้มีอย่างหนึ่งนั่นคือบาป ทุกคนต้องมีบาปมีไหมคุณอะ มี เก็บไว้กระเป๋าไหน ทุกคนต้องมีบาปจะไม่ว่าฉันพูดแต่ฉันไม่มีบาปเนี่ยล่อมาเยอะเหมือนกัน เห็นไหม เหมือนกันทุกคนต้องมีบาปฆ่ามดก็บาปฆ่ายุงก็บาปฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็บาปใช่ไหม ถึงแม้เราไม่ทำใหญ่ทำเล็กมันก็ชีวิต มดก็หนึ่งชีวิต ปลาก็หนึ่งชีวิตคนก็หนึ่งชีวิตมันก็ชีวิตเหมือนกัน กลัวความบาปของทุกคนต้องมีเป็นของน่ากลัวถ้ามีบาปอยู่บรรดาเป็นทุกบริษัท ถ้าเราตายที่กำลังของบาปสูงขึ้นมันจะนำลงอบายภูมิตัวใหญ่กว่านั้นเนี่ยน่ากลัวมาก ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกนิดเดียวแล้วก็แย่ แย่หรือไม่แย่ขนาดไหนก็ตามเราก็ถอยไม่ได้ตามกฎของกรรมจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม แต่ว่าเรามีความดีนิดหน่อยก่อนตายแล้วก็ไปสวรรค์ถ้าบังเอิญไปสวรรค์ทั้งๆที่มีบาป มีบาปพ่วงอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเวลาก่อนตายจิตนึกถึงกุศลไปสวรรค์ก่อน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็พุ่งลงนรกใหม่ มันก็ทุกข์อีก นั่นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตัดสินใจตัดร่างกายเสีย ไม่ต้องตัดเป็นโพธิกะนะ คือคำว่าตัดค่อยๆตัด ถึงว่าร่างกายเป็นของไม่ดีเป็นของน่ากลัว แล้วเข้าไปจับกิเลสเพื่อเป็นเครื่องพ้น คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ต้องทั้งวันนะ วันตื่นเช้าแป๊บนึกแป๊บเดียวพอแล้ว ที่วันนี้อาจจะตายก็ได้อาจจะตายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนก็ได้แต่เราก็ไม่แน่ใจที่ว่าจะตายวันนี้เป็นเสมอ ทำงานทุกอย่างให้ครบถ้วน ทรงความดีให้ครบถ้วนตามที่ทำได้ความดีคือว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ต้องหนักนัก และก็พยายามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าได้กำหนดสิทธิ์จะดีมาก กำหนดสิทธิ์มีอะไรบ้างทางกายก็หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พฤติผิดในกามแถมแถมศีลห้าอีกหน่อยแล้วก็สี่ไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจามีสี่ไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบไม่ยุยงส่งเสริมก็แตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาเหลวไหล ทางจิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมเขาไม่ให้ก็ไม่เอา แล้วก็ไม่คิดจองล้างจองผลาญใครยอมรับนับถือคำสอนพระเจ้าโดยตรงแค่นี้ก็หมดสิทธิ์ ถ้ารักได้ศีลห้าบริสุทธิ์ จะเป็นพระโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตตกัตตุง ถ้าได้กำหนดสิทธิ์ขั้นต้นอย่างกำหนดสิทธิ์อย่างหยาบจะเป็นโสดาบันขั้นกลางที่เรียกว่าโกลังโกละ ถ้าก็ได้กำหนดสิทธิ์อย่างละเอียดคือคุมอารมณ์อยู่โดยไม่ต้องระมัดระวัง อย่างนี้ละเอียดจะเป็นพระโสดาบันขั้นละเอียดที่เรียกว่าเอกวิชี ถ้าทำได้อย่างนี้บรรดาท่านผู้ฟังสิ่งที่น่ากลัวคืออบายภูมิจะไม่มีแก่ทุกท่าน บาปทั้งหมดไม่ผลทุกคนตายจากความเป็นคนไปสวรรค์หรือพรหม ที่ลงมาก็แค่มนุษย์เวียนไปเวียนมานิดหน่อยสองสามชาติก็ไปนิพพาน